ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 21 กลุ่มหญิงรับใช้ยังคงเอ่ยชื่นชมหวานหนิงเสียงดังไม่ขาด โดยประโยคท้ายๆที่พูดคุยกันนั้น แม้แต่ละนางล้วนพูดคุยด้วยความเขินอาย ใบหน้าแดงละเรื่อ ไม่เว้นแม้แต่จัวอี้ ตันเหมย ผู้เป็นอนุของท่านคาน จัวอี้และตันเหมยยังเหม่อมองผู้พิชิตหมาป่าไม่วางตา หากเปรียบเทียบถึงความเก่งกาจนางผู้ดูคล้ายหนุ่มน้อยท่านนี้กับท่านคานฝีมือเก่งกาจสูสีกันอย่างยิ่ง หากแต่แม่นางวานหนิงกลับหล่อเหลาหน้ามองกว่าท่านคานอยู่หลายส่วน ท่านคานดูโหดร้ายน่ากลัวเกินไป หากไม่ทำหน้าดุดันเย็นชา ก็เหมาะจะตวาดเสียงดัง ทุกครั้งที่สับเปลี่ยนเวรไปจัดเตรียมเสื้อผ้าอาหาร ที่กระโจมประทับ พวกนางทั้งสองหวาดกลัวจนแทบจะร้องไห้ ความคิดที่จะปีนเตียงท่านคานเลยไม่มีอยู่ในสมองแม้แต่น้อย มีฐานะบังหน้าว่าเป็นอนุ แต่แท้จริงแล้ว สูงส่งกว่าบ่าวรับใช้อยู่ขั้นหนึ่งเท่านั้น ส่วนต้าเหยียน อนุอีกนางผู้นี้มิเคยย่นย่อต่อความคิดที่จะปีนเตียง หลังจากได้ยินเสียงผู้คนสรรเสริญ ชื่นชมศัตรูหัวใจ นางพลันเบ้ปากทำท่าราวกับอยากจะอาเจียน ส่วนกุ้ยชิงกับหลันชิง เมื่อรู้ว่าผู้เป็นนายฆ่าหมาป่าตายลงได้หนึ่งตัวแล้ว สีหน้าแลดูดีขึ้นเล็กน้อย แต่ภายในใจนั้นแสนเป็นห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บ ยามนี้ภายในคอกครัวกั้นเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ทั้งกลิ่นเลือดของหมาป่าตัวที่ตาย และกลิ่นเลือดของวานหนิง ที่ไหลทะลักออกมาจากบาดแผลตรงไหล่ซ้ายทำให้หมาป่าอีกสองตัวยิ่งคลุมคลั่งดุร้าย แยกเขี้ยวแหลมคม สะท้อนประกายไฟวาววับ หมายฉีกถึงคู่ต่อสู้ให้แหลกลาน หมาป่าตัวหนึ่งร้องคำราม เกลียวกราดดุดัน ก่อนจะกระโจนพุ่งเข้าใส่ด้วยความรวดเร็วรุนแรง พละกำลังทั้งสี่เท้าของมัน กระโจนเพียงคราเดียวก็ถึงตัว ดวงตาอำมหิตของหวานหนิง จับจ้องหมาป่าตัวนั้นด้วยความสงบเยือกเย็น ดุจน้ำในห้วงมหาสมุทรที่ลึกสุดจะยัง ใบหน้างดงามดวงน้อย ที่เต็มไปด้วยรอยเลือดของหมาป่า ปรากฏรอยสยะยิ้มเหี้ยมเกรียมออกมา ขณะโคจรลมปราณภายในไปรวบรวมไว้ที่ฝ่ามือทั้งสอง หมาป่าโถมโจมตีเข้ามาหวานหนิงทะยานกายพลิกพลิ้วหลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่วในที่สุดก็เห็นช่องว่างในการสังหาร เด็กหญิงหมุนตัวหลบคมเขี้ยวไปได้อย่างหวุดหวิด ทว่าในจังหวะนั้นเองหวานหนิงใช้มือทั้งสองข้างตะปบคว้าหัวของเจ้าเดรัจฉานตัวนั้นเอาไว้ได้ นิ้วเล็กๆทั้ง10จิกตรึงเอาไว้แน่น แล้วใช้กำลังภายใน บีบอัดกะโหลกศีรษะของมันจนแหลกเละไม่ต่างจากเต้าหู้ก้อนหนึ่งเป็นอีกครั้งที่ใบหน้างดงามถูกเลือดหมาป่าและมันสมองของมันสาดกระจายใส่ทั่วร่างทุกคนตื่นตะลึงขณะที่หัวหน้าใหญ่กำลังจะประกาศสิ้นสุดการแข่งขันเนื่องจากกติกาแจ้งเอาไว้ชัดเจนว่าหากหวานหนิงสามารถสังหารหมาป่าให้ตายลงได้2ตัวจึงจะเป็นผู้ชนะการประลองซึ่งในตอนนี้หมาป่าก็ตายไปครบทั้ง2ตัวแล้ว หากแต่ในชั่วเสี้ยวลมหายใจที่ไม่มีผู้ใดคาดคิดหมาป่าตัวสุดท้ายที่รอดชีวิตมันกลับคลุ้มคลั่งเกรี้ยวกราดกระโจนร่างเข้าใส่หวานหนิงโดยไม่ทันตั้งตัวเจ้าหมาป่าตัวนี้ตัวใหญ่โตที่สุดเหมือนจะถูกอดข้าวมาหลายวันแต่ยังว่องไวปราดเปรียวกระโจนพรวดเดียวเข้ามากัดที่ต้นขาเล็กเสียจนจมเขี้ยวแล้วสะบัดอย่างรุนแรงกระชากถึงจนร่างของหวานหนิงลอยคว้างก่อนจะร่วงลงกระแทกพื้นเสียงดังเนื้อต้นขาเปิดโลหิตไหลทะลักออกมาอย่างน่ากลัวเจ้าหมาป่าตัวใหญ่ แยกเขี้ยวพุ่งโจมตีเข้ามาอีกครั้งทุกคนรอบสนามลุ้นระทึกกันจนลืมหายใจเวลานี้ทุกคนล้วนแปรเปลี่ยนมาเอาใจช่วยเด็กหญิงเต็มที่เมื่อเห็นนางกำลังตกอยู่ในอันตรายต่างร้องตะโกนเตือนภัยกันสุดเสียงปราสาทหูของหวานหนิงได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของหมาป่าแล้วนางพลิกตัวหลบหลีกอย่างรวดเร็วแล้วซัดฝ่ามือใส่ที่หลังคอของมันด้วยความรุนแรงมันลอยกระเด็นไปนอนร้องครวญครางเด็กหญิงเจ็บร้าวระบมไปทั้งร่างนอนหมอบหายใจหอบแรงอยู่บนพื้นพยายามขยับลุกขึ้นเท่าใดแต่สองข้ากลับไร้สิ้นเรี่ยวแรงแม้ว่าก่อนหน้านี้นางจะพยายามออกกำลังโดยใช้แรงต้านหรือว่ามันฝึกฝนกำลังภายในเท่าใดทว่าย่อมไม่อาจกระทำการเกินขีดจำกัดของร่างกายนี้ได้ร่างของหวานหนิงยังเติบโตไม่เต็มที่อีกทั้งเพิ่งได้รับการฝึกฝนเพียงไม่กี่วันความอดทนต่อการเจ็บปวดอยู่ในระดับต่ำเตี้ยอย่างยิ่งนางคงต้องตายอีกครั้งแล้วกระมังความตายไม่ได้น่ากลัวแต่นางกลัวจะต้องตายไปทางที่ยังไม่ได้ล้างแค้นคนชั่วช้าเหล่านั้นเจ้าเดรัจฉานตัวนั้นทนทายาทยิ่งนักมันตะกุยตะกายลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและกำลังวิ่งดิ่งตรงมายังร่างเล็กที่นอนอยู่เหอเจี้ยนคานอยู่ข้างสนามทนดูต่อไปไม่ไหว ร้องตะโกนขึ้น หวานหนิงเจ้าชนะแล้วยุติการแข่งขันได้ ไม่ข้าจะฆ่าหมาป่าให้ครบทั้ง3ตัว เสียงที่เด็กหญิงตะโกนปฏิเสธออกมานั้นเต็มไปด้วยกระแสปราณภายในเสียงนั้นดังลั่นสะท้อนเข้าไปสู่ประสาทของทุกคนเหอเจี้ยนคานเดือดดาลสุดขีดไม่รู้จะทำอย่างไรกับเด็กปีศาจสุดแสนดื้อดึงผู้นี้ดีแล้ว แต่กระนั้นในที่สุดก็ขบคิดออกมาได้ ดีถ้าอย่างนั้นข้าจะตั้งกติกาเพิ่ม หากเจ้าฆ่าหมาป่าตัวนั้นไม่สำเร็จ ข้าจะลงโทษทหารใหม่ทุกคน ด้วยการโบยคนละ200ไม้ ผู้อื่นได้ยินคำประกาศกติกาใหม่ของท่านประมุขคานอาจเข้าใจว่าเหอเจี้ยนขาดบันดาลโทสะ เว้นเพียงจาชัยชามินสองพี่น้องผู้มีมันสมองไตร่ตรองทุกเรื่องราวได้อย่างลึกซึ้ง ย่อมมองออกว่าผู้เป็นนายกำลังทำทุกวิถีทาง เพื่อช่วยชีวิตดารุณีน้อยผู้นั้น ท่านข่านรู้ดีว่าแม่นางหวาหนิงใจกว้าง รักพวกพ้อง ดังนั้นจึงตั้งกติกากฎใหม่ขึ้นมา เพื่อปลุกพลังฮึกเหิมให้นางลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เหล่าทหารใหม่ต่างร้องโหยหวนระงม ก่อนจะพากันตะโกนส่งพลังแรงใจให้หวานหนิงรีบลุกขึ้นสู้ หวานหนิงรีบลุกขึ้นมา พวกข้าไม่กลัวถูกโบยสักนิด แต่พวกข้าทนเห็นเจ้าตายไม่ได้ ลุกขึ้นมา ตงข่ายเอามือป้องปากตะโกนบอกพร้อมกับวิ่งนำเหล่าทหารใหม่หลายร้อยคนกรูกันเข้ามาชิดรั้วขอบสนาม หวานหนิง เจ้าเหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้านักรบที่สุด เจ้าต้องชนะเข้าใจหรือไม่ ข้ารอเป็นทหารใต้บัญชาของเจ้าอยู่ โจซั่วร้อนรนใจจะจิกถึงผมตนเอง รีบตะโกนร้องบอกเช่นกัน หวานหนิง ลุกขึ้นมา ตอนนี้ทหารใหม่ทุกคนมิได้หวั่นเกรงว่าตนเองจะถูกลงโทษ แต่เจ้าหมาป่าวิ่งใกล้เข้ามาแล้ว หากหวานหนิงยังไม่ลุกขึ้น ร่างของนางต้องถูกฉีกถึงราวกับรองเท้าเก่าๆอย่างแน่นอน เหล่าทหารใหม่ต่างตะโกนประสานเสียงดังกึกก้องสะเทือนฟ้าดินช่างเป็นเสียงปลุกเร้าที่สะเทือนหัวใจผู้คนอย่างยิ่ง อย่ามีทุกคนตะโกนพึมพำตามไปด้วย ทางสนามระทึกหัวใจเต้นกระหน่ำ เสียงตะโกนของเหล่าสหายพุ่งตรงเข้ามากระแทกหัวใจของคนที่นอนหายใจรวยรินอยู่ในสนาม หวานหนิงหันไปมองพวกพ้องของนาง ทางน้ำตาความซาบซึ้งตื้นตันล้นหัวใจ เสียงฝีเท้าหมาป่าตัวใหญ่วิ่งใกล้เข้ามา หวานหนิงรีบหลับตา โคจรกำลังภายในทั่วร่าง เพ่งสมาธิไปที่ประสาทหู เพื่อฟังความเร็วฝีเท้าของเจ้าเดรัจฉาน เจ้าหมาป่าเห็นเหยื่อนอนหมอบอยู่นิ่งเฉยก็ได้ใจ มันถึงกับแยกเขี้ยวแหลมคม หมายจะกัดขย้ำเข้าที่ศีรษะ ทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆหวานหนิงก็พลันลืมตาขึ้น แล้วพลิกร่างนอนหงายประจันหน้ากับหมาป่าอย่างไม่กลัวเกรง คมเขี้ยวหมาป่าอยู่ในระยะเพียงแค่คืบเดียว ก็จะถึงปลายจมูกโด่งเล็ก ข้าจะไม่ทำให้ทุกคนต้องโดนโบยเด็ดขาด หวานหนิงระเบิดเสียงออกมาพร้อมกับซัดหมัดที่เปี่ยมกำลังภายในมหาศาลเสยเข้าไปที่ใต้คางของเจ้าหมาป่าจนได้ยินเสียงกระดูกหักก่อนร่างของมันจะตีลังกากระเด็นออกไป เด็กหญิงรวบรวมกำลังตวัดกายลุกขึ้นมา พยายามข่มความเจ็บปวดที่บาดแผล เดินลากขาตรงดิ่งไปยังหมาป่าที่นอนร้องครางอยู่กับพื้น เจ้าหมาป่าที่พยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาเช่นกันแต่ช้าไปเสียแล้วหวานหนิงเดินโซซัดโซเซมาถึงตัวมันก่อน นางก้มลงไปจิกดึงหลังคอมันขึ้นมาก่อนจะทำในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด เด็กหญิงอายุเพียง12 ปีที่โลหิตท่วมตัวใช้สองมือเปล่าอันทรงพลังง้างปากหัวและปากร่างของเจ้าหมาป่าออกจากกันสุดแรง จนได้ยินเสียงร้องโหยหวนตามมาด้วยเสียงกรามขากรรไกรหักดังกรอบ เจ้าหมาป่าโชคร้ายดิ้นทุรนทุรายร้องโหยหวนอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ขาดใจตายลงคามือนาง ความโกลาหลทั้งหลายทั้งปวงพลันหยุดนิ่งการต่อสู้ในสนามหยุดลงผู้คนรอบสนามต่างชะงักค้างท่ามกลางความเงียบที่ไม่ได้ยินเสียงแม้กระทั่งเสียงลมหายใจ ราวกับภาพเหตุการณ์ระทึกขวัญเมื่อครู่เป็นเพียงภาพฝันตื่นหนึ่ง แต่แล้ว หวานหนิงชนะแล้วหวานหนิงชนะแล้ว ทหารใหม่กว่าพันนายกู่ร้องตะโกนก้องด้วยความปิติยินดีดังสนั่นเสียงกึกก้องนั้นเขย่าหัวใจหวานหนิงให้สั่นคลอนจนต้องยิ้มออกมาทั้งน้ำตาดูเหมือนว่าเป็นมิตรภาพระหว่างสหายได้ถักทอแน่นแฟ้นขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้ว หวานหนิงโยนร่างหมาป่าทิ้งไปอย่างไม่ใยดีแล้วเดินลากขาข้างที่บาดเจ็บไปยังประตูทางออกที่บัดนี้เปิดกว้างรอนางเอาไว้พร้อมสรรพตรงคายโจซัวซางจี้และเหล่าสหายของนางต่างวิ่งมารออยู่ตรงนั้นด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่เพียงบรรดาทหารใหม่ตอนนี้ทุกคนในสนามล้วนยอมรับนับถือหวานหนิงจนหมดใจเดิมทีก่อนหน้านี้ได้ยินว่านางผ่านการทดสอบรอบก่อนๆเข้ามาได้นั้นอาจเป็นเพราะความบังเอิญทว่าวันนี้พวกเขาได้ประจักษ์แจ้งในฝีมือของนางอย่างไร้ข้อกังขา แม้นางยังไม่ผ่านการประลองในด่านสุดท้ายหากแต่ทุกคนกลับรู้สึกว่านางเป็นหัวหน้านักรบคนใหม่ไปแล้วเพราะความที่นางเป็นคนเดียวที่เข้าประลองในด่านนี้แล้วสามารถฆ่าหมาป่าตายได้ทั้ง3ตัวอย่างที่ไม่เคยมีหัวหน้านักรบคนใดทำได้มาก่อนผู้อาวุโสบางคนจดจำได้ดีตั้งแต่หัวหน้าใหญ่ไล่จนมากระทั่งหัวหน้าหกหลังจากฆ่าหมาป่า2ตัวเสร็จแต่ละคนล้วนถูกหามออกมาจากลานประลองทั้งสิ้นไหนเลยจะยังมีแรงเดินออกมาดังเช่นเด็กหญิงผู้นี้ นางเหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้านักรบของเผ่าเราอย่างแท้จริง ไม่น่าเชื่อว่าแขนเล็กๆของนางจะมีพละกำลังมหาศาลมากเพียงนั้น นี่นางสำเร็จวรยุทธ์ขั้นใดกัน อายุยังน้อยอยู่เลย นี่มันมังกรถูกขังอยู่ในบ่อ หงสาถูกขังอยู่ในเล้าไก่โดยแท้ หากนางได้เป็นหัวหน้านักรบ นางต้องสร้างคุณูปการใหญ่หลวงให้เผ่าของเราอย่างแน่นอน ขุนนางอาวุโสฝ่ายบุญ 3-4 คนยืนจับกลุ่มพูดคุยกันขณะลูบเคราไปมา จากนั้นเหล่าขุนนางกลุ่มอื่นที่ยืนให้ความสนใจอยู่โดยรอบก็พยักหน้าเห็นด้วยไปตามๆกัน ในขณะที่เสียงกล่าวชื่นชมหวานหนิงดังกระหึ่มไม่ขาดสาย มีเพียงเหอเจี้ยนคานที่ยังยืนอึ้งงัน ดวงตาเบิกค้างจ้องมองซากหมาป่าที่ถูกง้างฉีกปากจนตายอยู่อย่างนั้น ตาไม่กระพริบ จมดิ่งอยู่ในภวังค์ของตนเองตามลำพัง ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวหน้าใหญ่ประกาศผลผู้ชนะ ไม่รับรู้ด้วยซ้ำว่าเวลานี้องค์หญิงซู่หลีวิ่งลงจากแท่นยกสูง เข้าไปประคองหวานหนิงขึ้นรถม้ากลับออกไปรักษาตัวแล้ว เหมือนดังเช่นผู้อื่น เขาเองก็ตื่นตะลึงในความสามารถและความกล้าหาญของนาง แต่สิ่งที่ทำให้เขาเสียอาการอยู่ในขณะนี้ ก็คือภาพที่นางง้างปากฉีกเจ้าหมาป่าตัวนั้น เหมือนมาก แต่จะเป็นไปได้อย่างไร ลมเย็นโชยพัดผ่านบานหน้าต่างเข้ามาละลอกแล้วละลอกเล่าทำให้เปลวไฟสีส้มที่ส่องสว่างอยู่ในตะเกียงเต้นระริกไหวไปมาร่างสูงใหญ่กำยำยืนกอดอกอยู่ข้างล่างสายตาทอดมองไปเบื้องนอกอย่างเหม่อลอยไร้จุดหมายสองพี่น้องตระกูลจารอบขยิบตาส่งสัญญาณให้กันครู่ใหญ่ต่างคนต่างโยนให้อีกฝ่ายเป็นผู้เข้าไปสะกิดเรียกท่านคานตั้งแต่ผู้เป็นนายกลับมาจากลานประลองเมื่อตอนเที่ยงก็มาเปิดหน้าต่างยืนเหม่อลอยอยู่อย่างนี้เป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วยามและในช่วงนี้เป็นฤดูคิมหันทว่ากระแสลมทางเหนือก็เหน็บหนาวอยู่ดีภายในห้องทำงานของท่านคานที่เดิมอบอุ่นด้วยไอร้อนจากกระถางไฟกลายเป็นเย็นเฉียบชวนให้ร่างสั่นสะท้านในที่สุดทั้งสองก็ตกลงให้เป็นหน้าที่ของจาชัยหากแต่จาชัยยังไม่ทันได้เปิดปากเหอเจี้ยนขันก็ผินหน้าหันกลับมาเป็นฝ่ายพูดขึ้นว่า จาชัย นางเป็นอย่างไรบ้าง นางในที่นี้จาชัยย่อมรู้ดีว่าผู้เป็นนายเอ่ยถึงใครจึงตอบคำถามได้อย่างคล่องแคล่วเนื่องจากตนเองสั่งให้บ่าวรับใช้ไปคอยสืบข่าวที่กระโจมหลังอยู่ก่อนแล้ว องค์หญิงสู้ลีได้เชิญหมอมารักษาแม่นางหวานหนิงแล้วแผลที่ต้นขาไม่ลึก แต่ว่าเป็นแผลรอยยาวได้ยินว่าเพิ่งเย็บเสร็จส่วนแผลที่ไหล่ไม่ลึกเท่าใดใส่ยาและทำแผลเสร็จเรียบร้อยยามนี้พ้นขีดอันตรายแล้วพะยะค่ะ จ่าชัยรายงานผางรอบสังเกตอาการของผู้เป็นนายใบหน้าคมเข้มเรียบเฉยไม่ปรากฏอารมณ์ใดมีเพียงแววตาสีเทาจางที่วูบไหวด้วยความรู้สึกบางอย่าง ส่งท่านหมอหัวไปดูแลนางอีกคน น้อมรับคำสั่งท่านคาน จาชัยค้อมศีรษะด้วยรอยยิ้ม ทุกคนในวังต่างรู้ดีว่าท่านหมอหัวเป็นหมอเทวดาอันดับหนึ่งของเผ่า มีหน้าที่รักษาเพียงเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง การที่ท่านคานอนุญาตให้ท่านหมอหัวไปรักษาแม่นางหมอที่กระโจมหลัง มันบ่งบอกอย่างแจ่มแจ้งว่าท่านคานยังจัดให้นางเป็นหนึ่งในเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงของเผ่าเฉกเช่นเดิม ว่าไปแล้วก็ช่างตรงกับการคาดเดาของเขายิ่งนัก บางทีเขาเองก็รู้สึกว่าแววตาที่ท่านคานใช้มองแม่นางวานหนิง มันเป็นสายตาของความเป็นสามีใช้มองภรรยาด้วยซ้ำทว่าคนที่ตกเป็นหัวข้อการคาดเดามิได้ร่วงรู้ตนเองสักนิดว่าถูกผู้อื่นจับความรู้สึกได้ เหอเจี้ยนคานโบกมือเรียกจาหมินเข้ามาสั่งงาน จาหมิน ข้ามีเรื่องสำคัญให้เจ้าไปทำ ท่านข่านเชิญสั่งการ ข้าอยากให้เจ้าไปสืบที่สำนักคุณวูที่ข้าเคยไปศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นั่น สมัยวัยเยาว์เมื่อ17 ปีก่อน ข้ามีศิษย์พี่หญิงผู้หนึ่ง ที่สนิทสนมด้วยเป็นพิเศษ นางเป็นศิษย์หญิงเพียงคนเดียว ของท่านปรมาจารย์ซังเซียน ข้ามีข้อมูลเพียงว่านางเป็นศิษย์ในลำดับที่7เป็นชาวฮั่น คาดว่าจะเกิดในตระกูลทหาร และตอนนี้นางน่าจะอายุราว29 ปี เหอเจี้ยนขันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นมาอีก แม้ว่าตอนนี้สำนักคุณวูจะปิดรับศิษย์เนื่องจากท่านอาจารย์ชราภาพมากแล้ว แต่หากไปสืบจากอาจารย์หญิง บุตรชายของท่านอาจารย์ หรือว่าบ่าวรับใช้เก่าแก่ของที่นั่น ก็น่าจะได้ข้อมูลอยู่บ้าง ข้าอยากรู้ตัวตนที่แท้จริงของนางอย่างละเอียด ว่านางเป็นใคร ชื่อแซ่ใด แล้วตอนนี้นางเป็นอย่างไรบ้าง เหอเจี้ยนขานเล่าไป ภายในใจก็สำนึกเสียใจอย่างยิ่ง เมื่อปีนั้นเขามีอายุได้14 ปีดำรงตำแหน่งประมุขข่านมั่นคงแล้ว จึงส่งคนไปสืบข่าวศิษย์พี่หญิงที่สำนักคุณวูภายหลังได้ความว่านางสำเร็จการศึกษาออกจากสำนัก ไปแต่งงานกับคู่มั่นคู่หมายได้หลายปีแล้ว ชายหนุ่มเสียใจอยู่พักใหญ่ จากนั้นจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่ไปสืบข่าวเกี่ยวกับศิษย์พี่หญิงอีก พยายามใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันทว่ายามนี้เขากลับปรารถนาอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับนางอีกครั้ง แม้ว่าเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ยากต่อการสืบหาข่าว แม้จาหมิงไม่รู้ว่าผู้เป็นนายต้องการทราบเรื่องนี้ไปเพื่อการใด แต่เป็นที่แน่นอนว่าศิษย์พี่หญิงผู้นี้ต้องมีน้ำหนักในใจท่านขานไม่น้อย น้อมรับคำสั่ง ท่านขานโปรดวางใจ ผู้น้อยจะส่งคนไปสืบเรื่องนี้ให้โดยเร็ว เมื่อเห็นท่านขานหันกลับไปเหม่อมองทิวทัศน์เบื้องนอกราวกับจมดิ่งเข้าสู่ห้วงพะวงอีกครั้ง จาชัยกับจามินจึงทอดถอนใจและพากันล่าถอยออกไป แม้ไร้ซึ่งหิมะ ทว่าอากาศในราตรีนี้กลับหนาวเหน็บยิ่งนัก เด็กชายดวงตาสีเทาจาง กระชับเสื้อคลุมให้แน่นขึ้น กอดม้วนกระดาษในมือ แล้วรีบเดินมุ่งหน้าไปยังเรือนพักของศิษย์พี่หญิง หวังนำฝีมือการคัดอักษรฮั่นไปอวดนาง เขาศึกษาอยู่ที่สำนักคุนวูมาได้เกือบ1 ปีแล้ว ด้วยมีศิษย์พี่หญิงช่วยสั่งสอนเรื่องการคัดอักษรฮั่น และการพูดภาษาฮั่นอย่างเอาใจใส่ ทำให้ยามนี้เขาดูเป็นเด็กมาจากชนเผ่านอกด่าน สามารถคัดอักษรฮั่นได้อย่างงดงาม และสามารถพูดภาษาฮั่นได้อย่างคล่องแคล่วชัดเจน เจ้าสิบยืนตากลมเย็นเคาะประตูหน้าเรือนอยู่ครู่ใหญ่ เมื่อเห็นว่าด้านในไร้ความเคลื่อนไหว เด็กชายจึงถือวิสาสะเปิดประตูโผล่หน้าเข้าไปดูพร้อมกับตะโกนเรียก ศิษย์พี่หญิง ศิษย์พี่หญิงอยู่หรือไม่ขอรับ ด้านในยังคงเงียบเชียบ มีเพียงแสงไฟจากตะเกียงที่ส่องสว่างให้เห็นโต๊ะหนังสือ อันมีจานขนมถวนจื้อคลุกงาจานหนึ่งวางอยู่นั้น เจ้าสิบขบคิดเล็กน้อย แล้วนึกขึ้นมาได้ว่าช่วงหัวค่ำศิษย์พี่หญิงชอบไปเดินเล่นริมสระน้ำกลางป่าไผ่ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังสำนัก คิดได้ดังนั้นเด็กชายจึงนำม้วนกระดาษที่ถือวางอยู่มาวางเอาไว้บนโต๊ะ เนื่องด้วยกลัวหิมะจะตกลงมากลางคันทำให้อากาศเย็นชื้นจนม้วนกระดาษเสียหายเอาได้ ก่อนจะหมุนตัวเดินออกไป เจ้าสิบเดินผ่านป่าไผ่เห็นเงาหลังศิษย์พี่หญิงยืนก้มๆเงยๆทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างสระน้ำ เมื่อสังเกตให้ดีจึงเห็นว่านางกำลังใช้กระสอบบรรจุดินหินอันหนักอึ้งผูกถ่วงเอาไว้กับข้อมือและข้อเท้าของตนเอง เด็กชายกำลังอ้าปากร้องถาม แต่แล้วจู่ๆศิษย์พี่หญิงก็พลันกระโดดพุ่งลงน้ำ เจ้าสิบเบิกตากว้าง หัวใจดิ่งวูบ ไม่เข้าใจว่าศิษย์พี่หญิงคิดไม่ตกด้วยเรื่องใด ถึงขนาดคิดกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย เด็กชายใช้วิชาบาทาเหินเมฆาที่ท่านอาจารย์สั่งสอนมาผลทะยานปรีไปยังสระน้ำแล้วรีบพุ่งตัวดำน้ำลงไป ควานหาร่างศิษย์พี่ที่เคารพรักด้วยความร้อนรน คนเป็นศิษย์พี่ตกใจ นางกำลังแหวกว่ายทาราอยู่ดีๆ ก็ถูกมือปริศนาคว้าเอว ลากขึ้นน้ำไปอย่างกระทันหัน พอโผล่พรวดขึ้นมาเหนือผิวน้ำแล้วเห็นว่าคนกระทำอุกอาจเป็นผู้ใด เด็กหญิงอดไม่ได้ที่จะตวาดดุด่าออกไปหนึ่งประโยค เจ้าสิบมีเจ้าทำบ้าอันใดข้าตกใจจนเกือบจะจมน้ำอยู่แล้ว แล้วนี่อะไรกัน ปล่อยข้าเสียที ข้าหายใจไม่ออก ผู้เป็นศิษย์พี่ดุเสียงขม และพยายามแกะแขนขาเล็กที่กอดรัดแน่น ไม่ปล่อยขอรับ ศิษย์พี่หญิงจะฆ่าตัวตาย ข้าจะปล่อยให้ศิษย์พี่หญิงตายไปได้อย่างไร เจ้าสิบโวยวายกอดรัดไม่ปล่อย ดูเหมือนว่าคนเป็นศิษย์พี่จะเข้าใจเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว นางหลุดหัวเราะขำก่อนจะกระชากแขนข้างหนึ่งให้หลุดพ้นจากการกอดรัด เพราะว่าข้อมือนางยังถูกกระสอบผูกถ่วงเอาไว้ จากนั้นก็จัดการเขกศีรษะเจ้าสิบอย่างแรง โอ๊ยศิษย์พี่หญิง เขกหัวข้าทำไมกัน เจ้าโง่งมน้อย ข้าดูเหมือนคนคิดสั้นถึงเพียงนั้นเชียวหรือ คราวนี้เจ้าสิบยอมคลายพันธนาการ เงยหน้าขึ้นมองศิษย์พี่หญิงอย่างเลอลา นี่ศิษย์พี่หญิงมิได้กระโดดน้ำฆ่าตัวตายหรือขอรับ ก็ข้าเห็นท่านเอากระสอบถ่วงแขนขาแล้วก็โดดลงน้ำเจ้าโง่งมน้อยของศิษย์พี่ ศิษย์พี่ของเจ้าไม่ได้ฆ่าตัวตายเสียหน่อย เพียงแค่ออกกำลังโดยการต้านน้ำหนักก็เท่านั้น ข้าฝึกวรยุทธ์มาตั้งแต่4 ขวบ แขนขาย่อมมีกำลังมาก ถูกกระสอบถ่วงแค่นี้จะนับเป็นอะไรได้ หากไม่เชื่อประเดี๋ยวข้าจะว่ายน้ำทั้งที่มีกระสอบถ่วงให้ดู
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ